สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับ หรือพระธาตุจอมผานะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทุกคน เดี๋ยวตามคนจะเที่ยวไปดูเลยนะครับ ว่าบริเวณด้านบนของพระธาตุจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเดินตามทางทางดีนะครับ ทุกคนมีทางเดินดีมาก อยากจะบอกว่าบรรยากาศสองข้างทางก็ สบายมากๆเลยนะครับ ทุกคนร่มเย็นมากๆเลยครับผม อันนี้คือทางไปเจดีย์แล้วก็ชมวิวหน้าผานะครับผม เขาจะมีป้ายบอกอย่างนี้นะครับ เป็นวัดนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผารากไทรนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นู่นเรามาจากบริเวณด้านล่างเลยนะครับผม ก็ ช่วงที่เป็นช่วงหน้าฝนก็ระมัดระวังกันนะครับ ทุกคนอย่าเดินเข้าไปบริเวณที่เขาห้ามนะครับ ผมก็ ตรงนี้นะครับ คือวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าถ้า วันที่ฝนตกก็คือ ตรงนี้จะดินจะลื่นแล้วก็ถนนจะลื่นนะครับ ก็ระมัดระวังกันนะครับ พยายามอย่าเดินออกจากนอกเส้นทางนะครับ ผมเราก็จะไปอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าคนมาเที่ยวเยอะนะครับ คนจะเที่ยวก็เลยไม่ถ่ายให้ติดคนมากเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อยู่นี่นะครับก็จะเป็นวิวเป็นพักเป็นพักเป็นพักก็จะมีแหล่งถ่ายรูปสวยๆ มีพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุต่างๆนะครับ มีหมอมี แหล่งที่เราทำบุญได้นะครับผมเราสามารถทำบุญได้นะครับ มองเห็นวิวสวยงามงดงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ทุกคน ดูสิครับวิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อยู่ในนี้นะครับจะมี ที่เกี่ยวกับสารีริกธาตุนะครับ แหล่งทำบุญนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าคนจะเที่ยวไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่า คนเยอะจริงๆนะครับ ทุกคนถึงแม้จะสถานการณ์โควิดเขาจะ เงียบสงบไปบ้าง แต่ว่าเราก็ไม่อยากเข้าไปเสี่ยงนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นมาบริเวณด้านนี้นะครับ เขาก็จะมีทางให้เราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราจะไม่มีทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นคือดีมากนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้นะครับผม นี่นะครับดูสิครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีคนมาเที่ยวนะครับ ก็จะนั่งพักผ่อนหรือจะยืนพักผ่อนถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ก็จะมีแม่ๆมากันเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับ มาไหว้พระธาตุกันพาลูกพาหลานมานะครับ อยู่บนนี้มีเจดีย์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ วิวทิวทัศน์ก็ดีมากๆดูสิครับ ผมแพลนให้ดูบริเวณโดยรวมนะครับผม บริเวณด้านบนที่จะถึงพระธาตุแล้วนะครับ จะถึงเจดีย์ใหญ่แล้วนะครับผม และต่อไปนะครับก็คือเจดีย์นะครับที่เราจะมานะครับผม นี่นะครับเจดีย์ที่เราตั้งใจขึ้นมากราบไหว้บูชาสักการะนะครับผม คือเป็นเจดีย์ใหญ่ที่อยู่บนยอดเขานะครับผม สวยงามมากๆและงดงามมากๆเลยนะครับทุกคน ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ที่โคราชนะครับก็แวะมาได้นะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราไหว้พระธาตุเสร็จนะครับ บริเวณด้านล่างที่เราลงมาหารถนะครับ อยู่ที่นี่จะขึ้นชื่อว่ากระรอกแบบกระรอกขาวเยอะมากนะครับ เป็นร้อยๆตัวเลยนะครับ ทุกคน คือเวลาเราเดินไปใกล้เขาเขาก็จะหนีขึ้นต้นไม้นะครับ แต่อยากจะบอกว่ากระรอกที่นี่คือกระรอกขาวเยอะมากเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ได้มาไหว้พระขอพรมาไหว้เจดีย์นะครับผมได้มาชมธรรมชาตินะครับ อยากจะบอกว่าทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ สำหรับทุกคนนะครับ ใครที่ผ่านมาโคราชนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกคนได้ชมกันต่อไปนะครับผมช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาชมเท่าไหร่แต่ว่า เราทำไว้เพราะว่าเราเก็บความทรงจำที่ดีไว้ของเราไว้ในช่อง YouTube นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาโคราชนะครับก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับผม